สวัสดีทุกคน คุณกำลังหมดไฟอยู่กับผมใช่หรือไม่ แต่ไม่เป็นไร ในคลิปนี้ผมเอาสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาเติมไฟให้กับทุกคน เย่เย่เย่ในคลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มแพ็กซีดทั้งหมด สองร้อยสิบสาม แพ็ค เพื่อตามหาผลไม้ใหม่ you know you know ซึ่งในอีเวนต์นางฟ้าผมก็ได้เอ่อทำการเล่นไปประมาณหนึ่งวันนะ อัพเกือบหมดเลย ตรงเนี้ย อัพเกือบหมด แพ็กซีดผมทำได้ประมาณสองร้อยสิบสามไข่อีกประมาณเท่าไหร่อ่ะเก้าสิบแปดฟอง ผมสุ่มไปสิบฟอง ตอนแรกมันมีร้อยกว่า ผมสุ่มไปสิบฟอง ได้สัตว์เลี้ยงใหม่อ่ะ ผมก็เลยจะเอามาแจกทุกคนนี่แหละ แต่ไม่เป็นไร เกลือไหม <coughs> เกลือตั้งแต่ต้นอือไหนยังไม่เห็นวีแวว ยังไม่เห็นวีแวว อืม ออกยากซะด้วย อืม อุ้ย เมื่อกี้มันเห็น เมื่อกี้มันเห็น ไหนอะ ไหนอะ โอ้โห เขียวทั้งช่อง เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันเห็นอีก แต่ไม่เป็นไร ได้แน่นอน เพราะมีเยอะ สองร้อยกว่าแพ็ค ไม่ได้ไม่รู้ไป เออ my god เกลือ ต้องได้สักหนึ่งเมล็ดละ ไม่ได้ ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้ โอ้โห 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 โอ้ เสียดาย เสียดาย ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้กดรัว กดรัว จะออกหรือไม่ออก
ถามว่ามึงจะออกหรือไม่ออก กูไม่ออก นั่นแน่ แสดงตนออกมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยออกสักทีสัส นี่เลย นี่คือหน้าตาของเมล็ด
Wow.
ว้าว ดูดูดู <laughs> ไหนซูมอีกซูมอีกก่อน มากูกดรัวๆโอ้โห โอ้ย ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว ฮ่าฮ่าเม็ดที่สองผ่านไป โอ้โห เกมแม่งกาก อ๋อ เจอละ และนี่ก็คือ เมล็ดพันธุ์ใหม่
Wow.
อะไรอ่ะ ข้างหลังอะไรอ่ะ What the fuck โอเค ผมปลูกตรงนี้เลย เฮ้ย ปลูกแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ ปลูกแล้ว เฮ้ย ขึ้นเร็วอยู่นะเนี่ย รดน้ำไปเลย รดไป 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 โอเค เดี๋ยวในคลิปหน้า ผมจะทำผลต้นนี้ให้กลายเป็นเรนโบว์ ทำให้มันติดสถานะ ให้มันได้ราคาเยอะๆ นะครับ ในคลิปหน้า you know.